นะครับต่อมาก็คือมันมีปัญหาตรงหนึ่งนะครับตรงการ run number คือมันต้องเรียงตั้งแต่เลขที่แรก รหัสนักศึกษา แรกเลย มันยากตรงนี้อย่างเช่นเนี่ยคนที่หนึ่งก็คือมีคนที่หนึ่งคนที่แต่ถ้าว่ารู้แล้วว่าจะหารายชื่อจากไหนครับช่วยตรงนี้หน่อยให้กับต้นครับอาสาสมัคร คอมพิวเตอร์อยู่ตั้งอยู่จะมีเครื่องถ่ายไม่ใช่เครื่องถ่ายเครื่องปริ้นเราพิมพ์อะไรก็ช่าง อันนี้ก็เข้าไปที่เนี่ยตามตัวนี้พิมพ์รหัสนี้แล้วก็ไปก็พิมพ์รายชื่อ กระดาษได้ใส่แนวนอนนะไม่ใช่แนวตั้ง ไม่รู้ดิเอามาสักประมาณ3 เดือน ไปช่วยหน่อยตอนนี้